สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ทำงานนะครับ ที่บึงโขงหลง วันนี้จะไปเก็บมะแป่ม มะแป่ม มะดันแดง ช่วงนี้ผลมะแป่ม มันเริ่มแก่จัด เนื้อเริ่มเป็นสีน้ำตาล แต่ก็ไม่ไม่ทั้งหมด เพราะว่าบาง บางต้นลูกก็ยังเขียวๆก็มี อันนี้ เป็นผลที่แก่จัดแล้วร่วงนะครับ ข้างในจะเป็นสีน้ำตาล เอาไปใช้อะไรได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตแกะแป๊บนึงจะให้ดูข้างใน อ่าอันเนี้ย เมล็ดเป็นสีน้ำตาลแล้ว สำหรับการเพาะ แต่ว่าเปลือกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไป ไปทำแยมก็ได้เนาะ ไปทำแยมไปทำแช่อิ่มได้เปลือกของเขา แต่ว่าเนื้อในมันมันทานไม่ได้แล้วครับ นอกจากเอาไปใช้เป็น เมล็ดเพาะเพาะพันธุ์ เนาะเมล็ดสำหรับเพาะพันธุ์นี่เริ่มร่วง เริ่มร่วง เริ่มร่วงแล้วนะครับ เพราะว่าหลายต้นมันมันสูงมาก มันเก็บเก็บลำบาก อันนี้มองไม่เห็น เพราะว่า ฟ้ามันมืด นะครับ นี่เริ่มร่วง นะครับ หลายต้นก็ยังให้ผลเขียวๆอยู่ อย่างเนี้ยอย่างเงี้ย เขียวๆอยู่ก็มี ผึ้งสุกกลางๆก็มี ผึ้งเหลืองๆยังไม่ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าที่สุกแบบ แดงจัดแดงแจ๋ก็มี เหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้วันนี้จะมาเก็บไอ้ที่มันแก่จัดๆเนี่ยนะฮะ นี่ครับ แก่จัดๆต้นนี้ ที่แก่จัดๆมาดูว่าไอ้แก่จัดเป็นยังไงเดี๋ยวผมเก็บมาลูกหนึ่งขออนุญาต ไม่มีขาตั้งก็ ลำบากหน่อยใช้มือเดียว อ๋ออันนี้ก็ยังโอเค เกือบจะเป็นสีน้ำตาลแล้วเนื้อเกือบจะเป็นสีน้ำตาลแล้วแต่ว่าเปลือกก็ยังใช้ได้โอเคอยู่ ขอลองชิม รสชาติช่วงนี้จะรสชาติดีหน่อย จะเปรี้ยวๆหวานๆ เพราะว่าผลเขาแก่จัดนะครับ แต่ว่านี้ส่วนนี้จะเอาไป ทำแยมแล้วก็บางส่วนก็จะ อ่า ตาก เอาเอาเปลือกมันไปทำ อ่ามะแป่มตากแห้งเดี๋ยวไว้ทำ ต้มน้ำมะแป่มคล้ายๆคล้ายๆกระเจี๊ยบอะครับ คล้ายๆกระเจี๊ยบ ปีนี้อย่างที่บอกว่าฝนแล้งนะครับ ก็คือช่วงกุมภาช่วงที่เขาเริ่มติดผลอ่อนติดลูกอ่อนแล้วมันฝนมันแล้งอะนะฝนหลงฤดูมันแล้ง เนี่ยมันก็เลยลูกขนาดเล็กก็ปกตินี่มัน สองลูกจะไปขีดหนึ่งไอเนี้ย อันเนี้ยก็น่าจะประมาณหกลูกกับขีดหนึ่ง นะน้ำหนักลดไปเยอะ นะครับ เพราะว่าที่บึงโขงหลงนี่ปลูกเรียนธรรมชาติไม่ได้ให้น้ำ ไม่เหมือนกับสวนของผมที่พรเจริญสวนที่พรเจริญนี่ก็คือ เรามีน้ำให้นะครับมีมีน้ำ น้ำน้ำน้ำสระ น้ำใด ใดน้ำสระให้ ไอ้นั่นนะผลมันจะโต ยิ่งให้น้ำบ่อยในช่วงที่เขา ติดดอกติดผล อ่อนๆเล็กๆเนี่ยเนาะ ผลเขาก็จะมีขนาดใหญ่มากเนื้อหนา นะครับเนื้อหนาเปลือกหนาใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ นี่ <coughs> อันนี้ก็กว่าจะ ได้ห้ากิโลสิบกิโลก็ใช้เวลาอยู่ก็ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบนาทีนู่นนะกว่าจะได้แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆผลใหญ่ๆนี่ก็แป๊บเดียว นะครับแป๊บเดียวเก็บสนุก นะครับ เก็บสนุก ปกตินี่มันจะ ไอเนี่ยนะโน้มโน้มโน้มเองตามธรรมชาติเพราะว่าถ้ามันติดผลดกขนาดนี้นะครับ จะโน้มโน้ม ต้นลำต้นของมันจะโน้มเองตามธรรมชาติเลยเพราะว่า น้ำหนักที่มาก อันนี้ต้องใช้แรงโน้มนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดี สำหรับคนที่อยากจะปลูก ไม้เสริมนะครับ ไม้เสริมหรือปลูกเป็นไม้ประดับอะไรประมาณนี้ทำพวก ไม้ประดับก็โอเค ทำเป็นพวกไม้ไม้สำหรับ ไว้แปรรูปผลไม้แปรรูป ซึ่งมันไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรมากมายก็คือปลูก ปลูกแซมในสวนประเภทของเราที่เรามีสวนมีพื้นที่อยู่แล้ว หรือถ้ามีพื้นที่จำกัดจริงๆก็ ใส่เข่งใส่ท่ออะไรประมาณนี้ก็น่าจะโอเค นะครับ ดินที่ชอบใช่ไหมร่วนปนทราย ชอบมากที่สุดเลยร่วน ร่วนปนทราย นะครับ ชอบมาก นะ อันนี้ก็ได้เกือบเต็มตะกร้าละ ตะกร้านี้ก็มาเจ็ดกิโล นะครับ ยังเหลืออีกหลายต้น เวลามันสุกก็เก็บไม่ทัน นะครับ แปรรูปไม่ทัน โอเคครับ ยังไงสนใจถ้าสนใจต้นกล้าหรือต้นพันธุ์ยังไงก็ลองทักมานะครับ ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สาม หก เก้า ศูนย์ ห้า หรือที่เพจบ้านสวนยินดี หรือที่เพจ ต้นไม้ออนไลน์อะไรก็ได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ